ตัวต่อมานะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า MyPlant สาม นะครับหรืออะมิโนสาหร่ายชนิดน้ำนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ช่วยอะไรนะครับผมในในตัวเนี้ยจะมีองค์ประกอบก็คือเป็นกรดอะมิโนเข้มข้นนะครับก็จะเข้มเข้มข้นมีทุกชนิดเลยครับครบ ยี่สิบ ชนิด ก็จะมีสาหร่ายสกัดจากทะเลน้ำลึกนะครับผมมีในกลุ่มของเป็นฮิวมิกซ์นะครับแล้วก็มีธาตุอาหารรองเสริมอีก สิบสี่ ชนิดครบถ้วนนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของพระเอกของเราคือเป็นไบโออีลิซิเตอร์นะครับที่ช่วยทำให้เราสามารถ นำพวกธาตุในเนี้ยไปใช้ได้ดีขึ้นในพืชนะครับ ช่วยอะไร MyPlant สามของเราเนี่ยจะช่วยทำให้พืชเขาเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะกินปุ๋ยกินแร่ธาตุต่อไปนะทำให้เขาเนี่ย สมบูรณ์แข็งแรงขึ้นเหมือนคนเราเนี่ยถ้าเราไม่แข็งแรงเนาะเราอ่อนแอเนี่ยเราก็จะสามารถกินอาหารได้ไม่ดีเท่าที่ควรเราก็จะ ไม่แข็งแรงเนาะต้นไม้ก็เหมือนกันถ้าต้นไม้เขามีความแข็งแรงมากขึ้นโอเคเขาก็จะพร้อมที่จะกินปุ๋ยกินแร่ธาตุกินทุกอย่างให้ดีขึ้นพร้อมที่จะให้ผลผลิตพร้อมที่จะต้านทานโรคนะครับซึ่ง แต่ตัวเนี้ย ถามว่าแตกต่างจากยี่ห้ออื่นไหมผมเคยสำรวจดูแล้ว เอ่อไม่ค่อยมียี่ห้อไหนนะครับที่จะมีสารอาหารครบถ้วนเหมือนกับใน MyPlant สาม ของเราเนาะเรามีสารชนิดแรกก็คือเป็นสารที่ทำให้พืชเนี่ยอยากกินปุ๋ยกินแร่ธาตุกินอาหารคือตัวไคโตโอลิโกแซคคาไรด์ครับซึ่งเป็น plant bioeliciter นะครับสองคือพืชอยากกินปุ๋ยและโอเคมีไหมปุ๋ยมีธาตุรองเสริมครบ สิบสี่ สิบห้า ชนิดอยู่ในนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นธาตุรองเสริมที่อยู่ในรูปแบบคีเลตนะครับผมปกติเราใส่ธาตุอาหารรองเสริมเต็มที่ก็แคลเซียมแมกนีเซียมแคลเซียมโบรอนแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีแค่นั้นแต่ของเราเนี่ยมีหมดแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันทองแดงโมลิบดีนัมไอโอดีนโพแทสเซียม โคบอลต์นิกเกิลนะครับโมลิบดีนัมมีหมดครับเพราะฉะนั้น ทุกชนิดเนี่ย มีความสำคัญต่อพืชหมดเลย พืชในช่วงเวลานี้ต้องการใช้ธาตุอาหารตัวไหนเขาก็จะดึงมาใช้ตัวไหนไม่ต้องการเขาก็จะเก็บไปก่อนนะครับผมนั้นของเราเนี่ย ธาตุอาหารรองเสริมครบถ้วนนะครับเพิ่งปกติทั่วไปเนี่ยเราจะใส่ทีนึงเนี่ยโอ้โหต้องไปซื้อต้องการใส่สิบสี่ชนิดต้องซื้อ เจ็ดแปด ขวดแต่ของเราเนี่ยขวดเดียวครบเลยนะครับผมไม่ต้องไปตามหาเยอะแยะมากมาย สอง คือ ปกติแล้วพืชเนี่ยเขาก็จะสามารถสังเคราะห์กรดอะมิโนเองได้นะกรดอะมิโนจริงพืชสังเคราะห์ได้อยู่แล้วแต่พืชต้องได้รับจากปุ๋ยไปสังเคราะห์แสงและก็สร้างเป็นกรดอะมิโนซึ่งบางทีพืชเขาไม่แข็งแรงเนาะขาดสารอาหารแห้งแล้งเนี่ยเขาก็ไม่สามารถสังเคราะห์กรดอะมิโนได้ทัน เราก็เอาไปใส่เขาเลยเขาก็จะมีความสดชื่นขึ้นนะครับผมอ่า สารต่อไปก็คือเป็นกลุ่มของสาหร่ายสกัดทะเลนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยทำให้พืชเนี่ยเขามีความทนต่อความแห้งแล้งทำให้เขาเนี่ยให้ผลผลิตดีขึ้น และในสารสกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกเนี่ยเขาก็จะมีส่วนของที่เป็น โปรตีนกรดอะมิโนค่อนข้างเข้มข้นสูงพอสมควรครับ สารต่อไปก็คือเป็นกลุ่มของฮิวมิกส์ครับซึ่งฮิวมิกตัวเนี้ยแน่นอนทุกคนรู้จักอยู่แล้ว มันเป็นสารที่ แหล่งสะสมของอินทรีย์วัตถุเต็มไปหมดเลยแคลเซียมไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอยู่ในนั้นเต็มหมดเลยนะครับซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็นสารอาหารให้กับพืชได้ และอีกตัวหนึ่งที่ผมลืมก็คือเป็นสารในกลุ่มของโอลิโกแซคคาไรด์ ซึ่งปกติแล้วพืชเนี่ยเขาต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงเนาะเพื่อสร้างแป้งขึ้นมาสร้างน้ำตาลขึ้นมา แต่ถ้าเกิดพืชในช่วงเวลาที่เขาเช่นหลังการเก็บเกี่ยว หรือช่วงที่เป็นแห้งแล้งหรือพืชที่ถูก ศัตรูพืชลุกลานเชื้อราขึ้นแมลงลงพวกเนี้ยเขาจะอ่อนแอ พืชต้องการน้ำเกลือก็คือสารในกลุ่มของโอลิโกแซคคาไรด์แหละเขาจะสดชื่นขึ้นของเราเนี่ยจะมีสารในในกลุ่มของโอลิโกแซคคาไรด์ฉีดปุ๊บพืชจะเด้งดึงเขียวขึ้นนะครับสดชื่นขึ้นพร้อมที่จะ เจริญเติบโตต่อไปเพิ่มที่จะแตกราก แตกช่อ ให้ผลผลิตนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็คล้ายๆกันครับคือถ้าเกิดเป็นในกลุ่มของ พืชต้นเล็กๆพืชผักสวนครัวไม้ดอกประดับเนี่ยก็ใช้แค่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดพ่นทุกเจ็ดถึงสิบวันคล้ายๆกันเลยนะครับสังเกตเราจะสรรพคุณวิธีการใช้เนี่ยคล้ายๆกัน ส่วนพวกไม้ยืนต้นพืชไร่ผลไม้เนี่ยก็ใช้ ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดพ่นทุกสิบห้าวันนะครับก็จะเห็นว่าวิธีการใช้เนี่ย คล้ายๆกันหมดเลยในแผน My Plant วัน ทู ทรี นะครับก็สามารถใช้ร่วมกันได้เราเป็นมิตรต่อเกษตรกรเนาะเราสามารถจำวิธีการใช้ได้เลยไม่ไม่ยุ่งยากขวดนี้ใช้อย่างหนึ่งขวดนี้ใช้อย่างหนึ่งไม่ใช่ของเราเนี่ย วิธีการใช้จะคล้ายๆกันแล้วก็เราออกแบบมาให้สามารถใช้ร่วมกันได้ผสมด้วยกันในสามอย่างสามารถฉีดพ่นร่วมกันก็จะได้ผลที่ดีที่สุดนะครับผม